มาที่น้องๆนี่หมายแกะของเลยนักล่าฝันนะคะเพราะว่าจะมาประดับแบบว่าดาวบนเวทีแบบเจิดจรัสแน่นอนนะคะกับธีมของเขาในสัปดาห์นี้ก็คือละครเวทีซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็มีการร้องเพลงแบบว่าเมดเล่กันด้วยเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าสำหรับเพลงนี้เนี่ยที่น้องๆฝึกซ้อมกันไปถึงไหนแล้วและเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ
วีคที่9นะคะของปฏิบัติการล่าฝัน True AF11 ค่ะเหล่านักล่าฝัน True AF11 เนี่ยก็มากันในโจทย์ละคร ซึ่งแฟนๆเนี่ยจะได้เห็นโชว์ที่หลากหลายนะคะรวมไปถึงพัฒนาการที่พัฒนาขึ้นของนักล่าฝันทุกคน วันนี้ค่ะนักล่าฝันเนี่ยก็ซ้อม acting สำหรับโชว์เพลงด้วยนะคะแล้วก็ได้ซ้อมเพลงไปด้วยกันนะ ซึ่งเป็นเพลงเมดเล่ของวีคนี้ค่ะ
แล้วทุกคนขึ้นรถไฟได้แล้ว
น้ำ
มันพูดสองได้เอาหรอก
บิดตรงนี้
เอา ไม่รู้เรื่องเลย โอเค ถอยไปอีกไม่ให้บังเพื่อนถอยไปอีก โอเค
ละครในแบบฉบับของนักล่าฝัน True AF11 จะเป็นอย่างไรก็สามารถติดตามได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านทาง True Reality เลข 9 นะคะ และช่อง HD หมายเลข 333 ค่ะ ค่ะเรามาพูดถึงเรื่องของคอนเสิร์ตรอบชิงชนะเลิศกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
หลายๆคนก็อยากจะไปดูกันนะคะ ในวันที่ 4 ตุลาคมนี้ที่ฮ1ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีค่ะ เวลา 20:15 จนถึง 4:45 นาทีนะคะ บัตรราคา 1,500 บาท 1,700 และ 500 บาท ซึ่งก็สามารถไปซื้อกันได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven ทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะ รายละเอียดก็ติดตามได้ทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้นะคะ รวมไปถึงโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ ทั้ง Facebook และก็ทางของ Ideal นะคะ แล้วก็ของ Counter Service ด้วยค่ะ
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะใครที่พลาดคอนเสิร์ตไปของน้องๆนักล่าฝันนะคะสามารถติดตามย้อนหลังได้เลยเรามี rerun ค่ะมี4ครั้งต่อสัปดาห์นะคะมีวันอาทิตย์ค่ะก็จะ on air นะคะช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงครึ่งวันจันทร์9โมงครึ่งถึงเที่ยงค่ะวันอังคารนะคะตี 5ถึง7โมงครึ่งค่ะและก็วันพุธ4โมงจนถึง6โมงครึ่งด้วยอย่างนี้เนี่ยก็ไม่พลาดแล้วนะคะสำหรับโชว์ดีๆของน้องๆนักล่าฝันด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมากับ
ค่ะ
Seoul Inside นะคะ มี 2 คดีความเลยนะคะ กับศิลปินเกาหลีใต้นะคะ มีทั้งเรื่องของชินวานะคะ กับชื่อที่ผิดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็โบอาด้วยนะคะ กับเรื่องของการใช้ที่ดินอย่างผิดกฎหมายค่ะ